สวัสดีครับพี่น้องครับ
สวัสดีครับพี่น้องบองโปนสุโขสุขคนครับผม
ครับ อะไรนะ
พี่น้องบองโปน
บองโปน
ครับกับพี่น้องกันครับ
อ๋อครับผม
มื้อนี้ก็
ดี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 
ต้อนรับพี่น้องเข้าสู่บรรยากาศการหากินแบบสไตล์มันๆคือเก่านะครับ
ครับ เหมือนคุ้นๆนะ
สไตล์มันๆมันกับมัน
เมื่อนั้นบ่หมานหรอก
ก็หมาน
เรียกว่าตัวอะไร
ก็ได้ตัวได้สองตัวนี่
มัน ได้สองตัวครับแต่ว่ามาเที่ยวนี้
แม่นครับ มาล่าง
ไม่เหมือนเดิม
ไม่เหมือนเดิมครับ
หนึ่ง
เพิ่มเติม
น้ำไหลกว่าเขา
แมน
สอง
เฮาเปลี่ยนวิธีการเด้
อันจังไหนครับ
มาใส่เบ็ดครับมื้อนี้ เนี่ยมึงให้พี่น้องมึง
ใส่เบ็ดโดยเฉพาะเงีย
แม่นครับ
เอาเงียยังครับอาจารย์มือนีพัน
นี่เบ็ดมาจากบ้านเฮาครับ
ครับ
เนี่ย
เบ็ดจนเขาขี้เมียงเบ็ดแม่พี่น้อง
เนี่ยเอามาเบิ่งใกล้ๆ เนี่ยเอาเบิ่งใกล้ๆ
เอาเบิ่งเงีย ครับเบิ่งเงียเบิ่งเงีย
นี่ครับ
โอ้
จิ้งหรีดครับ
จิ้งหรีดครับ
มื้อนี้ครับผม
ที่จริงอยากได้ตัวใหญ่กว่านี้แต่มันบ่มี
เน้น แม่นมันหายากนะครับเนี่ยค่อนข้างที่สิหายากเขาก็เลือกตัวเอาเนาะ
มันบ่ทันได้ ใส่เสียกักอยู่โอ้
แม่นแต่ว่าก็พอได้อยู่
เอาตัว แข็งแรงเอา
เนี่ย
เฮ็ดเอาเด้อใส่บ่เป็นเด้อ
ขอเสียนี่นะครับวิธีการต่อตัวเกี่ยว อันหลายคนหลายคลิปเพิ่นก็ เวลาเพิ่นไปใส่นะครับ
ครับ
เพิ่นก็สิมีวิธีการปักเหยื่อนะ
ปักเด้อ
แต่ละคนเพิ่นก็สิมีวิธีการของเพิ่นแต่ว่าของเฮานี่เฮาก็เฮ็ดคือเพิ่นหั่นล่ะ
เจ้โอ้ยนึกว่าสิมีหยังแปลกกว่าเพิ่น
แม่นครับ คือกันนะครับ
เสียบข้างหลังคือกันนั่นล่ะ
แม่นครับคือข้างหลังคือกันครับ
ใส่ ข้างหลังเพิ่นให้เพิ่นลอยแม่นบ่
แม่นครับ
อ้าว
เนี่ย
โซ่ให้มันยินเราเจ้าที่เราบ่
แม่นให้แล้ว
คนกินไป
แต่ว่าเจ้าที่หักกินหลายอยู่
เจ้าที่เพิ่นมักที่
เจ้าที่กินโปมคัก
ให้มันไต่ยอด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 แม่นบ่
แม่น
บ่แม่นเอาลอยถึงโคกเลยล่ะ
แม่น
โอ้แสดงว่าเคยนี่เก่งเก่ง เบ็ดปลาคอครับผม ธรรมดาเขาใส่บัดนี้เปลี่ยนให้ใส่ยามมื้อแลงนำเนาะ
แม่นครับเอาไว้ใส่นำ
ธรรมดาเขาใส่เว้นมันเลยบ่ได้
แม่น
มีหลายท่านนะครับคอมเมนต์มาไอ้ฟ้าจะไปใส่ยามเว้นก็บ่กินตัวว่าซั่น
แม่นครับ
คันยามเว้นมันต้องฝนตกว่าซั่น
แม่นครับ
ก็เลยเอาวิธีเพิ่นมา
นี่ใส่ยามมื้อคืนเลย
ลองเบิ่ง มื้อนี้นะครับใส่ยามมื้อคืนมาใส่รอบแรก5 โมงแลง
บรรยากาศหลาย
นะครับไปมื้อนี้มีนายพรานหลายอยู่ครับ
แม่น
ผู้ซอย
มีแต่มืออาชีพมาได้อมื้อนี้
ครับ เอาละครับไปเรื่อยๆ
เขามันหกแห้งก็บ่ต้องเอาหรอกเนาะ
สักก่อน
สังเกตเบิ่งเห็นว่าเพิ่นมีหน้าฟอกหน้าไฟมาเฮาบ่ได้มาเล่นๆได้มื้อนี้
โอ้ไฟรุ่นนี้ใส่ทั้งกระงอนก็เห็นบ่
แม่นครับ
อีนี่นี่
แม่นบ่ต้อง
แห้งทั้งกระงอนเลยนะ
แม่น
<laughs>
บ่ต้อง สังเกตว่าความเป็นพลาดอ่ะ
นะ
ท่านมือสมัครเล่นเขาเจ้าสิใส่ทั้งหน้าเด้
เจ้
แม่นอันนี้เป็น
ของแท้
แม่นครับของแท้ครับ
สัมพระบวชดวนเราสวดอีปีติโสกับหลังมันบ่
แม่น
โอ้ย
การหันละ
กะเก่งพูด โอ้ยไปเรียนนอสู เอา เฮ้ยไปอีก เอาละครับ
เอาไอ้ตื่นอยู่เลย
พี่น้องหมู่ปลากระเดิด บรรยากาศกำลังดีครับผม
มันนี้ได้บ่ เอาเขียวนี่ใส่ เลิกปวด เอาลงอีกเอาขึ้นมาอีกเลย
ครับตอนนี้สาหน่วยแรก ใส่ไปแล้วนะครับ อันที่สองนะครับเดี๋ยวตอนยามเบ็ดนะครับผมสิเน้นไทยพี่น้องเบื้องตอนรุ่นว่าเถอะ
งาน
นะครับตอนนี้บ่ทันได้เน้นนะครับ
ครับตอนนี้กำลังวางเบ็ดให้ครบเบิดสักกัน
สิได้เน้นบ่ได้เน้นอยู่กับฝีมือผู้ใส่แล้วล่ะ
ถ้าเบิ่งรถพี่น้องถ้ารุ่นถ้าเสียซอยรุ่นซอยเสียไปน้ำกัน
จ้า
ซ้ำกันนั่นนะครับรุ่นบอลรุ่นวอลเลย์บอลนะครับแม่น
แม่นอยู่เป็นไดแม่นอยู่
แม่นอยู่กับแซมครับผมปีนี้
โอ้ยก็ เราเป็นมือประตูเนาะเราเป็นมือยิงเนาะ <laughs> เห็นบาปเราก็กดดันเนาะ
ครับแม่นอยู่แซมแซม แซมยาสวยครับพี่น้อง
โอ้โหขอบคุณครับสวนแตน ครับน้องใหม่ไว้น้ำพี่น้องครับ
มันเหี่ยวปลาหมึกมาใส่มันดึงเลย ตัวบักรุ่นซ้ำแขนเนี่ย
มันก็
หลายอยู่แต่ว่าน่าสิขามมาฟังนี่นะ
ปลาปือมันก็จะไปเบิดแล้วเนาะ
เมียน
น้ำท่วมครับพี่น้องน้ำมันสีไหลหาไปเบิด
มองไหนมีน้ำ
เอาละครับ พี่น้องครับ อันใส่บ่ทันแล้วอยู่บ่ทันสิว่าสิพยายามอยู่ ติดก้อนบ่
เมียนครับ
ใส่เดี๋ยวเบิ่งก่อนใจเย็นเด้อ
เดี๋ยวค่อยๆค่อยๆค่อยๆเดี๋ยว
ช้าๆเด้อ
ไอ้ถือนี่นะ
ภาพสวยๆ
เดี๋ยวได้ฟ้า
พี่น้อง
เอ้าแม่นสวมอีกแล้วบ่ โอ้ยใส่สวยเลยโอ้ย
ใส่กำลังงาม ใส่สวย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 
โอ้
โอ้โห
ย แม่พี่น้อง
ใส่งามใส่งาม
พี่ครับ
เดี๋ยว
เนี่ย
ฮะ
ใส่วังประมาณวัง3 ขีด 4 ขีดนะพี่น้อง
กำ
กำลังพอดีกิน
ลังอยู่ในตลาด
แม่นครับ
ครับนี่
เข้าไปได้ซื้อมาแต่ตลาดเลย อุ้ยแต่นี่ปลาธรรมชาติเด้อพี่น้อง
วางหันไล่ทั้งเพจกับ
โอ้ได้
พี่น้องได้เบิ่งทั้งเพจเนาะอันนี้ทาง
ครับ
YouTube เลย เมื่อกี้ได้4-5 ตัวเลยได้พี่น้อง
ครับ
ครับหันบ่ได้ไทย ฮะ
แป๊บนึงเด้อเดี๋ยวใส่เงี้ยไว้สักกัน นี่เงี้ยของเฮา
เนี่ยกิ้งหรีดครับ
เอาสักวันเอาสักวัน
อยู่ใส่อยู่ใส่ออกก่อนพี่น้องได้ยินว่าติด มันได้ยินเสียงมันบอกเขาจะไหน เฮ้ยพี่น้องเด้อ ใส่แล้วเดี๋ยว โอ้ย
โอ้ยพี่น้อง
คนละตัวฮะ นี่บ่
ไหน เออ
นี่เดี๋ยว
มาแล้ว มาแล้วพี่น้อง
ใส่
ฮะ ตัวน้อยตัวน้อย เออ
ใส่ได้อยู่กำลังปน
กำลังปนอีปน โอ้ย เนื้อกำลังดีมาไป
โอ้ยน้องเร็ว ทันบ่ ทันอยู่เร็วๆ โอ้
โอ้ยหามึงเอ้ย
เฮ้ยน่ะ
โอ้ยดีนะแบบ สัญชาตญาณผ่านน่ะ
คุยต่ออีกคุยต่ออีก
เลยคุยต่อเลย
กูได้คุยอีกดิ
โอ้ยได้คุยเลยไงวะ ว่าหันสากว่าหันมีอยู่วะนี่มีเลยตอนนี้
ร้านต้องติดแล้วน้ำกลนนี่เดี๋ยวเข้าไปหนักก่อนเนาะ
เออเข้าไปนะเอาไปถือ
พี่น้องเอ้ย
ไปกับเบ็ดที่ไหน หามึงเอ้ย
ไปพี่น้องครับดาวไทยเบิ่งเรื่อยๆเด้อพี่น้องเด้อ พอช็อตเด็ดสิไทยครับ เร็วๆน้อง ตอดอีกแล้ว เฮ้ย เล่นกันไปกันมาอยู่
โอ้ยใส่ดอก
ไป ฮะ เล่นสองสามเล่นหรอกมาพี่น้อง บอกว่าหันละมั้ง รุด เบ็ดบุคมหมึง
อุ้ยเบ็ดบ่คมหมึง
โตนั้นละ
ตัวเดียวนะ
โอ้ยเฝ้าเฝ้าครับเฝ้า มันล่าบ่เบ็ด
บ่นะ
พี่น้องครับพี่น้องครับ บุ๊บบุ๊บบุ๊บอีกแล้วครับโอ้ย อุ้ยใส่นี่งาม อาที่มันรุดมันบ่
แม่นนี่ล่ะดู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 นี่
พี่น้องเบิ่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 ง
ใส่โล่ครับพี่น้อง
โลกับโลเนี่ยตี
ใส่โล่ครับใส่โล่
ใส่
นี่ เอ้ยพี่น้อง นี่ ป๊อดไอ้เขาจำคักวะ
ฮะ
ไอ้เขาจำเลยวะเต็มโปปากเลยวะ
อุ้ยเกือบประมา เนาะ
จนจำเนาะ
ดีแล้วเข้ามาน่ะ ระวังระวังน้องมาไหม
มานี่ก่อนฮะ
ไม่ต้องยกตัวมันขึ้น
ป้าใส่งามแฮงวะ
ใส่นี่งามหมูชนะเลิศ
โอ้ย
เนาะ
เอาไอ้ที่เอา เอ้ย
พี่น้องครับ
มันจือบ่ฝันเดี๋ยวนี้
มันจื้อว่ามันจื้อ
ก็บอกแล้วว่าบ่ได้มาเล่นๆกันยังว่าห่วย
เอากิ่งไว้เที่ยวนี้
เอาจริง
พลาดหลายเที่ยวแล้วเนาะ
เฮ้ย เฮ้ยว่ะ
อากาศพี่น้องครับยามแลง
จริงจังเลย จะมากินทงยาว
มันวนแล้วตัวนี้
เออมันวน
หลุดเที่ยนึงแล้วตัวหลุดอาจจะว่าเป็นตัวนี้
กะสิใหญ่กว่านี้เหรอวะ
พูดนะ
วน คุยไปอีกแล้ว
ครับพี่น้องก่อนสิ มายามนะครับเฮากับย่างซ่อม รอบหนึ่งก่อนกับน้องนะครับ ยามไปน้ำใส่ไปน้ำพี่น้องเลย น่ารุ่นนะครับ เบิ่งไปน้ำเนี่ยล่ะ ใช่ล่ะ
เที่ยวเที่ยวเที่ยว
คือห้างจ้ะ เดี๋ยว
โอ้ยหลุดว่ะ
ทาอันเนี้ย
ได้ยินเสียงมันอันสวบอยู่นี่ตัวนี้ ได้ยินเสียงมันสวบอยู่บางหัน
รุดว่ะ
เออหลุด แต่ว่าได้ยินเสียงมันสวบอยู่
ตัวนี้หลุดนะครับ
เอาไปรอบไปรอบ
เดี๋ยวเบิ่ง
รอบ
ยังมาเดี๋ยว ไปเข้าพี่น้องเบิ่งน้ำเนี่ย
นี่หยังนี่พี่น้อง นี่หยังนี่หยัง
ปลาเนื้อ
มันปลาหยังวะ
ปาปิก้า
เฮ้ยเดี๋ยวเราลุ้นน้ำกัน
รุ่นพี่น้องรุ่น
โอ้ยปลาคว้าบ่
โอ้นะ
โอ้ปลาคว้าปลาคว้า ใส่สวยใส่สวย
ใส่
เออใส่พอดี
พระเอกใส่พระเอก
เออ
ยิ้มแล้วเว้ย ยิ้มแล้วพี่น้องเอ้ย
เฮ้ย
ครับ
ใส่สวยๆเลยพี่น้องใส่เดียวกันหมดเลยโดยส่วนมาก เอาใหม่มาไอ้ ไม่เสียปลาเขา
พี่น้องคือเนาะคนนี้
ซ้ำกับอยู่บ้านเฮาหั่นล่ะ
อันนี้คือว่ารอบ
วิธีการแม่น
รอบใส่ได้นี่พี่น้อง บ่ทันได้รอบยาม
แม่นครับคันมันเป็นหนังกับเป็นรอบ อันปฐมฤกษ์เนาะ
อิหยัง โอ้โฆษณาป่ะ
แม่นครับเป็นรอบสื่อมวลชนน่ะนะ
ที่ อุ้ยน้อง
เอา
กลับอยู่นี่
ไป
กลับพี่น้องเดี๋ยว
ไปไปมา
ไปแม่
นี่ได้ให้
เร็วเร็ว เดี๋ยว ติดน้ำก้นพี่น้องติดน้ำก้นเดี๋ยว อุ้ย
ปฐมฤกษ์พี่น้อง
ไป
รอบปฐมฤกษ์แล้วเอาไป
หากันหากันพุ่น โอ้โหติดน้ำก้นไอ้ ยังมาเลี้ยงเหมือป่ามันกำลังเริ่มเหมือ บาด
นี่แค่รอบปฐมฤกษ์ได้พี่น้อง
ครับ
ว่าท่านแบบว่ารอบแบบ
คุยพันแล้วเดี๋ยวกันเนาะ
แม่น
ว่าได้ซื้อจากตลาดมาเซ็นบ่
เฮ้ยบอย
ว้ายคุยแต่น้องมัน
นี่สิให้เว้าเลยนะ
ว่านะ
นี่สิให้เว้าหลอนเลยนะเดี๋ยวนี้ เห็นกันอยู่นะเพราะว่า อุ้ยเขาเบาพลาเลยว่ะ แต่ว่าอันเพิ่นก็สิถามนำอีกได้ว่าเป็นบ่อเลี้ยงบ่นะอ้ายบอกพี่น้องเพิ่นเลยว่ามันเป็น
โอ้
บ่อเพิ่นขุดถิ่มไว้เนาะ
บ่ครับมันโดดแล้ว
มันโดนแล้ว
พูดอันซ้ายแรกเพิ่นเลี้ยง
แม่นครับ
แต่ว่าปลาคอเพิ่นบ่ได้เลี้ยงดอก
แม่น
มันมา
แม่นครับ
ปลาคอธรรมชาติครับ
เพิ่นปล่อยมันหากินเองมันน่ะ
แม่น
เอาไอ้ถือเอา
ฮะ โอ้ยเดี๋ยวหาใหม่ๆตัวนี่แม่ยัดลงไปดู
สไข่กันตัวมันจังสิได้หลายตัว
นี่เฮ็ดมันคือได้ไร มันก็ได้อยู่นี่เป็นโลเลยได้นี่
เอาถือเอา ห่วย
โลนึงเลยพี่น้องเนี่ย
ห่วยบ่ได้มาเล่นๆได้บ่
โอ้โห บ่ได้มาเล่นนี่บ่เนี่ย แก้ว แก้ว
สิใส่คำใดดีจังวะเป็นสิเหมาะสมนะ
สุดยอดเลยมื้อนี้ฮะ รอลุ้นน้ำกันพี่น้องครับป่าน ฮะ พี่น้องครับพี่น้องครับอีกแล้วครับ
มันคืออยู่วะ
ใส่ใส่ใส่
ยังอยู่วะ
อยู่อยู่
โอ้อยู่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 
อยู่อยู่อยู่พี่น้อง
อยู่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 
ระวังของ ใส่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 
โอ้ยใส่สวยใส่สวย
ใส่สวยใส่สวย ใส่มุงมัน โอ้โห ปะโถปะโถ ยิ้มแต่ว่ามันนี่ไหม
เออสิยิ้มใช่ปะ มีความสุขบ่คือใดเนาะ
ดำย่ำเลยเนาะ
โอ้ปลาตัวงามตัวนี้
ไอช่อน ธรรมชาติ
นี่นะครับ
มือรุ่นใส่เฮ็ดคือคนปลาเนี่ยมายาม อ๋อ
บูเอาไป
โอ้ ย มึงจับก็บ่มีว่ะเพื่อนแล้วคุย คุยเบิดปี เฮ้ยพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ รุ่นไปเรื่อยๆครับ ช่วงนี้มันเป็นปลาปือเนาะ
แม่นครับ
ปลาปือปลากก
เป็นไม้ธรรมชาติ
ปลาปือปลากาดทูบ ปลาซ่อนมันมัก
แม่น
อยู่แล้ว
มักเสีย
ไปรุ่นต่อไปครับ
มาไว้
รุ่นครับพี่น้อง
มาไว้
ฮะ
มาเกี่ยว
อีกแล้วบ่ละ
อีกแล้วอีกแล้ว
เดี๋ยว
เร็ว
เอาพี่น้อง กินแล้วครับกินแล้ว โอ
มาอีกแล้ว
้
เฮ้ย
เอาละฮะ
มาเลย
โอ้ เอา
มาอีกแล้ว
หักไม่อีกวะ
โอ้ย
นี่หมองจับเหรอ
เดี๋ยวเขาสิเตะเปิดแล้วล่ะเขาสิไปใส่ถังแล้ว
หูดไป หัก พี่หยุดเห็นใหม่เลยหักอันนั้นกู
ขึ้นมาอย่ารุดขาออกนี่นะ
โอ้ยเจ็บมือตัวเนาะ
โอ้ยหลายครั้งโอ้ย
ส่วนนะ
โอ้ยนัว
ไล่มันลงไปอุ้ยอุ้ยอุ้ย
รุดออกเลยว่ะ เอาพอไปยังได้แล้วไอ้ได้แล้ว
มีหอยหมองสิจับ
แมน ผัวเขาเต็มพี่น้อง คือว่าเขาบ่ได้มีกับของมาเนาะ ตอนแรกเขาบ่
เออ ของเนี่ย
ได้คิดตอนแรกเขาเอาของมาอยู่แต่ว่าเขาบ่ได้คิดว่า ก็ว่าตรงๆบ่ได้คิดว่าสิหมานหยังขนาดนี้นะ
เจ้าที่
ว่าจะสิคิดจังไดนะ
มีสิทธิ์รุ่นไปอีกก่อนหอดบ้านครับ
อ่ะไอ้ถือได้อยู่
โอเคครับ
เดี๋ยวน้องใส่เงี้ยกัน
ครับผม
เอาออกโน่น
อันนี้รอบแรกครับพี่น้องครับ ตอนแรกครับตอนใส่ได้ว่ามันเป็นตอนยาม นี่ครับได้ประมาณ2 โลได้อยู่เนาะ
โอ้ยฝั่ง2-3โลได้
2 ตัว3 โลเหรอโอ้ย3อยู่ไปว่าสัน หลายเติบอยู่ครับพี่น้อง ไงเลย
พูน เดี๋ยวใส่ถังใส่นี่ก่อน
โชว์หน่อยโชว์หน่อย
เดี๋ยวสู้เดี๋ยวสู้
สรุปตอนแรกนะครับ
เปิดน้ำมานะเดี๋ยวเปิดน้ำมา เปิดน้ำก๊อกมา ลง
พี่น้องครับ ตอนแรกแหกมัน
ส่องไฟไปนะ
ประมาณ2-3 โลนี่แหละครับ3 กว่าอยู่หรอก
3 กว่าอยู่
4 4 4
3-4 โลได้อยู่
5 5นี่แหละครับ
เฮ้ยหลายขวด จะสี่ขี้ขวดเหรอเว้ย
โอเคครับติดตามตอนแรกครับตอนยามครับผม
โอ้ไม่ออกแม่น
ยุ่งเริ่มหลายแล้วครับ
เลิกๆมากสีลายอยู่อ่ะบ่นะ
จัก
หลายอยู่แล้ว
ยุ่งบ่หลายหรอกเด็กมา
เนาะ